สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง
พูดอะไรละเมอเหรอ
ไม่ละเมอสิ นี่เรื่องจริงเลย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จัดงานอินทผลัมเฟส มีอินทผลัมสดสดหวานกรอบอร่อย ให้ชิมฟรีแบบไม่อั้น นี่ว่าจะซื้อกลับสักโลสองโล
ที่ไหนไปด้วยดิ
จัดที่ Nine Tamarind Coffee มีดนตรีสดให้ฟังชิลๆ มีผลิตภัณฑ์สินค้าแปรรูป ตลาดเกษตรอินทรีย์ จัดแค่สองวันเองนะ สิบเอ็ด และ สิบสอง กรกฎาคมนี้ พบกันที่ Nine Tamarind Coffee ถนนบายพาส สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่รักทุกท่านครับโดยเฉพาะพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราในช่วงนี้นะครับซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยทางจังหวัดเพชรบูรณ์เราได้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวช่วงหน้าฝนนะครับเป็น Green Season นะครับซึ่ง จะมีทะเลหมอกนะครับช่วงที่ฝนตกนะครับมีแหล่ง ความชื้นนะครับทำให้เกิดหมอกฉะนั้นนักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็จะมาเที่ยวที่เพชรบูรณ์กันค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้จัดกิจกรรมนะครับในช่วงนี้เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนั่นคือกิจกรรมอินทผลัมเฟสนะครับซึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับผู้ เกษตรกรผู้ปลูกอินทผลัมสดนะครับ อินทผลัมใช้ทานสดนะครับก็ขณะนี้เนี่ย ทางผู้ประกอบการหรือผู้เกษตรกรนะครับผู้ปลูกนะครับ มีจำนวนค่อนข้างมากขึ้นแล้วก็ขยายขึ้น เป็นจำนวนมากนะครับผลผลิตก็ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นนโยบายหลักแล้วก็เป็นเรื่องที่จังหวัดให้ความสำคัญนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์นะครับท่านก็ได้ให้นโยบายในการส่งเสริมสนับสนุนนะครับผู้ปลูก อินทผลัมสดนะครับฉะนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ ต่อยอดนะครับร่วมกับจังหวัดในการที่จะสนับสนุนนะครับให้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกอินทผลัมนะครับมาเป็น ส่วนหนึ่งของการ เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวชมสวน อินทผลัมตอนที่ออกลูกนะครับสวยๆเป็นพวงนะครับสีเหลืองสีส้มสี น้ำตาลแดงนะฮะฉะนั้นเนี่ยมีหลายพันธุ์ด้วยกันก็อยากให้ นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสนะครับ มาท่องเที่ยวเราจะจัดงานชิมฟรีนะครับชิมฟรี จากหลายๆพันนะครับของอินทผลัมนะครับที่ ร้านนายนะครับทามารินคาเฟ่นะครับที่ร้านนายทามารินคาเฟ่โดยใช้สถานที่ตามมติที่ประชุมของ ชมรมผู้ปลูกนะครับก็เขาจะใช้สถานที่ที่นั่นซึ่งก็ผมก็คิดว่าสถานที่ก็กว้างขวางนะครับกว้างขวางนะครับก็จะจัดงานที่นั่นในวันที่สิบเอ็ดและสิบสองกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับระหว่าง เก้าโมงเช้าถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับถึงสามทุ่มเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะครับก็คิดว่านักท่องเที่ยวจะ มีโอกาสได้มาแวะนะครับชิมฟรีนะครับชิมฟรีนะครับแล้วก็มาขอความรู้นะครับจากเกษตรกรผู้ปลูกได้ว่าเราจะนำไปปลูกไว้ที่บ้านเราในรั้ว บ้านเพื่อความสวยงามสักสองต้นสักสามต้นก็สวยนะครับผมเองก็ปลูกนะครับผมก็ปลูกไปสองต้นนะครับก็คิดว่าปีหน้านี้จะออกลูกแล้วนะครับคิดว่าจะเป็นไม้ประดับนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นทางเกษตรด้วยนะครับก็แล้วก็สวยงามนะครับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับอยากขอบคุณพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกอินทผลัมทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดนะครับแล้วก็เพื่อประชาสัมพันธ์จังหวัดท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์ขอบคุณผู้ปลูกขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับเพชรบูรณ์นะครับเป็นเมืองแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ